สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ เจ จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับก็เช่นเคยครับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเป็นพลอยแคทอายนะครับ หรือคนไทยเรียกว่าพลอยตาเสือ นะ ซึ่งก็เป็น อัญมณีไทยๆของเราครับ พลอยเม็ดนี้ก็เป็นพลอยเม็ดใหญ่เลยนะ ครับ แล้วก็ประดับอยู่หัวแหวน เป็นแหวนสุภาพบุรุษ ส่วนสุภาพสตรีที่ชอบ ใส่ พลอยเม็ดใหญ่ก็ สวมใส่ได้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวเรือนก็เป็น มีลายนะฮะ เป็นลาย รอบตัวเรือนเลยนะครับแล้วก็โปร่ง นี่ครับ เป็นตัวเรือนโปร่งเป็นตัวเรือนเงินครับแล้วก็ชุบด้วย ทองคำขาวนะครับ ครับพลอยแคทอายมีชื่อเสียงนะฮะ อยู่ณเวลานี้ก็อยู่ในระดับโลกเช่นกันนะครับ ส่วนความ เกร็ดน่ารู้นะความรู้ของพลอยตาเสือนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็น หินตาที่สาม ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเป็นพลอยที่มีสีเหลืองเคลือบน้ำตาล ดุจไหมนั่นเอง นะครับ บางครั้งก็มี ลายคล้ายกับลายไม้ หรือมีลักษณะแวววับคล้ายกับลายของเสือนั่นเอง แล้วก็มีคุณสมบัติก็คือเหมือนกับ ตาเสือ หรือว่าตาแมวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะของพลอยตาเสืออีกประการหนึ่ง ที่ ทำให้เป็นอัญมณีที่เป็นมีมีความพิเศษ นะฮะต่างจาก อัญมณีอื่นๆก็คือ เราสามารถมองได้ใน เห็นได้ในที่มืดนั่นเองนะครับ คือเป็นอัญมณีที่มี แสงแสงเรืองได้นั่นเองนะครับ ครับแล้วก็มีพลังในการบำบัดรักษาโรคอีกเช่นกันนะครับ ท่านได้เรียนไปแล้วว่าพลอยทุกชนิดเนี่ยล้วนแล้วแต่มี พลังในตัวนะครับแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรา เกี่ยวข้องกับมนุษย์เรานะ อันนี้ทางผู้รู้ก็ได้บอกกล่าวกับเราแล้วก็เขียนไว้ในในหนังสือให้เราได้ทราบนะครับ ก็จะ เรียนให้ทราบนิดหนึ่ง ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับระบบลำไส้ของร่างกายของเราโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร โรคลำไส้อักเสบ การหดขยายของลำไส้ หรืออาการต่างๆเหล่านี้เนี่ย หากเกิดขึ้นก็จะ สร้างปัญหาให้กับเราไม่น้อยเลย ให้การที่จะนำพลอยตาเสือมาบำบัดโรค ที่เกี่ยวข้องกับลำไส้นั้นเนี่ย มักจะนำพลอยตาเสือมาแช่ในน้ำบริสุทธิ์ แล้วก็นำมาดื่มบำบัดรักษา อาการต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีมากนะครับ ส่วนคนที่ทำงานหรือเรียนหนังสือจนเครียดหรือว่าปวดศีรษะเนี่ย หรือว่ามึนงงศีรษะบ่อยๆบางคนก็เป็นถึงไมเกรนเลยนะครับนั้นพลอยตาเสือก็ จะช่วยเราในเรื่องการผ่อนคลายความตึงเครียด ของร่างกาย และก็อาการปวดศีรษะได้ เพียงแค่คุณ นำมาสวมใส่ติดตัวไว้เท่านั้นเองนะครับ แล้วพลังของพลอยตาเสือที่กล่าวมานั้นเนี่ย ก็จะมีคุณสมบัตินะครับที่ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเรามากทีเดียว ครับ ส่วนแหวนวงนี้ก็นำขึ้นสู่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนรายละเอียดก็อ่านดูนะครับในเว็บไซต์นะครับ กดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส ขีดกลางจิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ส่วนท่านที่จะนำพลอย เอ่อเขียวส่องมรกตโกเมนนะฮะก็ติดต่อมาโดยตรง นะครับผม จักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก แปด ครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ